นี่ครับพี่น้องมาเจอกับเมนู ต้มปลากดครับ โอ้ยแต่โตมากมัน จากครัวบ้านหมอครับมัน
ลงไปนะครับใส่ความละมุนโอ้ข่าก็ลงไปบัดนี้ใส่เกลือ เบิ่งเอาเด้อครับ พอละมั้งนี่
ใส่หลายเข้มหลาย
อืมใส่ไร ละมุน ใส่เกลือแล้วก็บัดนี้ใส่
ไม่เอาใส่หมอ
นี่แล้ว
โอ้
ใส่รสดี ลงไปต้มมันคลุกเข้าไปใน เนื้อ ในน้ำมันในเนื้อ ในในเนื้อปลานี่ เดี๋ยวใส่ โมโนโซเดียมกลูตาเมตครับ
ผงนัวครับผงนัว
โอ้
โอ
โหใส่เบิดถุง้เลย
<laughs> เอาจัดไปจัดไป
นี่ มันสิมีที่เด็ดอยู่ ต้มยำเลย ใส่ลงไปแบบนี้ นี่ก็ผ่าน้ำมันร้อนกดบุกบุกบุกไปเลย ปิดฝา
เอา
อ๋อครับบัดนี้ นี่ก็น้ำเดือดบะย่างหักเลยมันใส่ปลากดลงไปบัดนี้ โอ้บักคักเลย ใส่น้ำแต่ไม่น้ำใส่แมวมันลงมา นี่ จะดูคนมันได้บัดนี้เพราะว่า
เป็นหยังครับ
มันอีกข้าว
ไม่มีข้าว
ปิดฝาไว้อย่างเดียว
อ๋อ
เออม้วน
<laughs>
นี่
สามหนึ่งได้สี่หนึ่ง
ก็เลยพักเสียง
ขาดบ่ได้เห็นบ่ครับนี่
ขาดบ่ได้เลยหอม้
โอ ย
อุ้ย
วันนี้สนับสนุนด้วยครัวบ้านหมอ คันทรีฮิลล์ปลวกแดงนะครับ
อืม ลองชิมเบิ่งหน่อย
โอ้ย
เดี๋ยวนะ ต้มปลา
หอมห่วยๆเข้ากล่องเลยนี่
อืม หอมบักคัก
เอา พอครัวเพิ่นสิซิมให้เบิ่งโอ้ย สูตรคือไอ้สูตรคือเส้นลังได้ไหม <laughs> เป็นไงฮ้อนหรือว่าแซ่บ <laughs> โอ
อืม แซ่บครับแซ่บอี
้
นั่งที่เลย
เออ
แซ่บบักคักดี แซ่บ
โอ้ยครับ พี่น้องเอ้ย นี่ก็กิน
มาเด้อมาเด้อกินเขา
มองกินหามตายนะครับ
กินข้าวตายเด้อ
อืม
คนกินต้มปลาคอนี่ต้มปลากด
โอ้ยเบิ่งเลยครับพี่น้อง ต้มปลากดครับ
เคยผมต้องเรียนมาก่อนหลายปีแล้ว
สูตรครัวบ้านหมอครับ คันที่ฮิวคันที่ฮิวคันที่ฮิว
แซ่บบักคัก
เออ